มาแล้วรถยนต์ไฟฟ้า Mazda เปิดตัว MX-30 SUV Crossover พันใหม่ เอกลักษณ์ดีไซน์เฉพาะของ Mazda เท่านั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเบลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นแล้วทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนฮะก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เมื่อเดือนตุลาคมปลายปีที่ผ่านมานะ 2019 นะครับ Mazda ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว MX-30 นะฮะ เป็นรถ SUV Crossover พันใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ของ Mazda นะฮะ และที่สำคัญเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% อีกด้วยนะฮะ และเปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วที่ประเทศอังกฤษนะฮะ ราคาเริ่มต้นเปิดขายอยู่ที่ 1,160,000 บาท ถึง 1,330,000 บาท ต่างกันที่ออปชันนะครับ ก็จะเห็นแหละว่าประเทศอังกฤษก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะที่เขารณรงค์เรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าเขามีแผนในการที่จะยกเลิกการใช้รถน้ำมันแล้วอย่างชัดเจนนะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยฉะนั้นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอังกฤษก็ตื่นตัวมากๆนะหลายๆค่ายก็พยายามที่จะเอารถใหม่ๆที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยไปลองขายประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่ายังไงทุกคนต้องเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วทำให้มีโอกาสในการขายเนาะซึ่ง Mazda เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปทำตลาดนะครับไอ้เจ้าตัว MX-30 เนี่ยก็เป็นรถที่ Mazda ทำออกมาครั้งแรกที่เป็นไฟฟ้าเนาะเขาก็ทำออกมาจำกัดแค่เพียง 500 คันนะเพื่อลองตลาดดูก่อนว่าผลตอบรับออกมาจะเป็นยังไงนะจะได้ไม่ลงทุนและเจ็บตัวมากนะครับในยุคที่เป็นรอยต่อว่าเอ้ยจะไปน้ำมันดีจะไปไฮโดรเจนดีหรือจะไปไฟฟ้าดีเนาะซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์ของ Mazda เนี่ยคือมันโดดเด่นมากๆนะใครเห็น CX-3 CX-30 เรายังรู้สึกว่าถ้าเป็นแนว SUV Crossover หรือรถเก๋งที่มันดูเป็น SUV ย่อส่วนเนี่ยดูออกมา Mazda ดีไซน์ได้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับพอไปเจอเจ้าตัว MX-30 นี่คือหลายๆคนก็บอกโหมันดูสวยมากนะมันดูล้ำนะคือท้ายเนี่ยดูคล้ายๆเจ้าตัว RX-8 เลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับการออกแบบของเจ้าตัวรถเนี่ย MX-30 เนี่ยมันเป็นรถประเภท B-SUV นะก็คือเป็นรถ City Car ก็คือ B segment เนี่ยเอามาทำเป็น SUV นะ Mazda เขาก็เลยดีไซน์แบบใหม่นะครับทำให้รถดูกว้างขึ้นโดยการทำประตูแบบตู้กับข้าวนะฮะก็คือเปิดอย่างนี้นะคือปกติรถมันจะเปิดประตูไปทางด้านหลังเนาะเปิดทางเดียวกันนะครับแต่ Mazda นะก็เอาคอนเซปต์ตัวนี้เป็นตู้กับข้าวเนี่ยเอามาใช้กับรถเจ้าตัว MX-30 ด้วยนะทำให้ห้องโดยสารมันดูกว้างขึ้นนะฮะเพราะปกติมันจะมีเสา B อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้นนะประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะที่ Mazda เป็นคนคิดค้นนะทำเจ้าตัวรถที่ไม่มีเสา B นะ B Pillar เนี่ยน่าจะเป็นตัวรถ BT 50 รุ่นแรกๆเนาะที่มาโฆษณาว่าซูมซูนนะเป็นรถแคปครึ่งอ่ะก็คือตอนครึ่งนะครับแล้วก็เปิดเอามาครึ่งหนึ่ง ซึ่งตอนแรกที่ Mazda ทำออกมานะโอ้โหมีหลายๆค่ายนะออกมาโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยทำออกมามันจะแข็งแรงหรือเปล่า เพราะปกติเนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีเสาอยู่ 3 เสาเนาะก็คือฝั่งละ 3 เสาจะมีเสา A เสา A ก็คือจะอยู่หน้าฝั่งคนขับนะฮะก็เรียกเสา A A pillar เนาะแล้วก็เสา B อยู่ตรงกลางรถนะตรง belt นะแล้วก็ตรง C ก็คืออยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังคนที่นั่งด้านหลัง จะมี 2 ข้างก็ 6 เสาเนาะเป็นตัวค้ำให้รถเวลาเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำกระแทกบุบลงไปเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนขับหรือคนที่อยู่ในรถได้นะครับซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่า Mazda โดนโจมตีหนักมากนะครับแต่ก็ผ่านการพิสูจมาได้นะว่าเฮ้ยคอนเซปต์เนี่ยมันปลอดภัยนะเพราะว่ารถที่เปิดแบบประตูตู้กับข้าวเนี่ยตรงประตูเนี่ยเขาจะเสริมตัวเสาเหล็กเข้าไปด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อให้เสา B มันยังอยู่นะเพียงแต่เอาเสา B ไปรวมอยู่ในตัวประตูเนาะพอหมดลิขสิทธิ์ไปนะผมจำไม่ได้ว่าเรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญามันกี่ปีนะพอหมดลิขสิทธิ์ของตัวนี้ไปเนี่ยหลายๆค่ายก็เอาไปทำแข่งในรถกระบะกลายเป็นมาตรฐานปกติไปแล้วอ่ะทีนี้กลับมานะมาพูดถึงเจ้าตัว MX-30 เนี่ยเขาก็เอาเอกลักษณ์ตัวนี้มาใช้นะทำให้ห้องโดยสารมันดูกว้างขึ้นนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะเจ้าตัว MX-30 เนี่ยยังทำคอนเซปต์ออกมาก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะนอกจากไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คือทำเป็นไฟฟ้าเนาะตัววัสดุที่ใช้ในรถนะครับเขาเคลมว่าใช้วัสดุจากธรรมชาติเหมือนอารมณ์อายิโนโมโตะนะผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะไม่ใช่นะฮะเขาก็เอาวัสดุนะฮะอย่างไม้ก๊อกนะครับมาทำเป็นชุดคอนโซลนะบางส่วนลงไปเพราะไม้ก๊อกเนี่ยมันให้น้ำหนักค่อนข้างเบาและมีความแข็งแรงเนาะแล้วก็เอาลวดลาย texture ของไม้เนี่ยมาใส่ในตัวรถ MX-30 นี้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พออีกนะฮะก็ยังมีตรงบานประตูนะที่เรียกว่า door trim นะฮะหรือตัวบานประตูด้านในข้างในตัวรถนะตรงบานประตูที่เขาเรียกแผงนะเขาเรียก door trim เนี่ยฮะก็ไอแผงประตูเนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากตัวไม้ก๊อกบวกกับไอตัวผ้าที่เอามาหุ้มนะเขาบอกว่าเอามาทำมาจากพลาสติกที่เป็นขวดน้ำไปรีไซเคิลนะฮะแล้วก็เอาใยพลาสติกมาทำเป็น fabric ก็คือตัวผ้าใหญ่นี่เองคอนเซปต์นี่แบบได้สุดๆว่าเฮ้ยกูไม่ได้แค่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะยังใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุธรรมชาติเพื่อลดการใช้วัสดุที่มันจะสร้างมลพิษให้กับโลกใบนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาแล้วก็คอนเซปต์ดีจริงๆครับทีนี้เรามาดูสเปคเจ้าตัวระบบส่งกำลังและแบตเตอรี่ไฟฟ้ากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว MX-30 นะฮะตัวนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแค่ 1 ตัวนะฮะโดยตัวมอเตอร์เนี่ยมีกำลังแรงม้า 141 แรงม้านะครับซึ่งให้แรงบิดสูงสุดนะฮะ 265 นิวตันเมตรนะครับส่วนเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่ให้มากับตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ที่ 35.5 กิโลวัตต์อาวนะหรือพูดง่ายๆนะก็ตีไปว่ารถคันนี้วิ่งได้ระยะทาง 200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย200 กิโลเมตรเองเนี่ยนะมันจะตอบโจทย์เหรอวะมันจะใช้งานได้จริงเหรอนะครับซึ่งอันนี้ทาง Mazda เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้เก็บข้อมูลมาแล้วนะครับว่าถ้าจะให้มันทำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยควรระยะทางแค่นี้ก็พอเพราะเขาบอกว่าวันๆหนึ่งเนี่ยคนเราใช้รถเนี่ยวิ่งในแต่ละวันเนี่ยไม่เกิน 30-40 กิโลเมตร ซึ่งการที่ใช้เอาแบตเตอรี่เนี่ยไปอยู่ในตัวรถมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่มิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเหตุผลแรกนะครับก็คือต้นทุนนะครับราคารถจะสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้นะครับต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือมาจากแบตเตอรี่นะประมาณ 50-60% นะฉะนั้นการที่ใส่แบตเตอรี่มากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมีราคาพุ่งขึ้นไปนะแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างที่2นะครับเขาบอกว่ากระบวนการการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้จำนวนแบตเยอะๆนะฮะกับแบตน้อยๆเนี่ยแบตเตอรี่ที่ลูกใหญ่กว่าเนี่ยจะปล่อยมลพิษมากกว่าตัวแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ ฉะนั้นก็บอกว่าไอกระบวนการผลิตเนี่ยแหละก็เอาแบตแค่พอใช้งานก็พอแล้วสำหรับแบตเตอรี่ลูกเล็กก็คือตอบโจทย์กับการใช้งานระยะทางในชีวิตประจำวันเท่านั้นเพียงพอแล้วไม่ต้องทำให้มันใหญ่โอเวอร์เกินไป แล้วก็อันที่3นะฮะก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างมาก กลายเป็นว่าพอเราใส่แบตเตอรี่อยากให้วิ่งไกลๆนะรถมันก็หนักมาก ซึ่งพอรถหนักมากเนี่ยมันก็ต้องกินกำลังของมอเตอร์มากขึ้นนะก็กินไฟมากขึ้น ก็ทำให้สุดท้ายว่าเฮ้ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริง ๆ หรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้ Mazda ก็เลยย้อนถามกลับไปว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่นะคอนเซปต์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นการใช้แบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตจริงอย่าง City Car ซึ่งตัวเนี้ยออกแบบมาเป็นอารมณ์แบบ B-SUV ก็คือ City Car ที่เป็น SUV เนาะฉะนั้นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งรถในกลุ่มนี้ที่ทำออกมาคล้ายกันเนี่ยก็จะน่าจะเป็นคอนเซปต์เหมือนอย่าง Honda E ถ้าใครไม่รู้จักว่า Honda E คืออะไรก็ย้อนเข้าไปดูในคลิปผมอันเก่าได้นะครับ แล้วก็อย่างพวก Mini Cooper SE นะครับที่เป็นทำออกมาเป็นไฟฟ้าเนาะโอ้โหอันนี้ Mini นี่แบบขายดีมาก ราคาก็น่าจะอยู่ในอังกฤษน่าจะไล่เลี่ยอาจจะแพงกว่ากันเล็กน้อยนะครับ ก็อารมณ์เดียวกันนะเป็นรถ city car ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นรถแบบคันที่ 2 คันที่ 3แหละเอามาใช้ขับในเมืองชิวๆซื้อของคงไม่ใช่รถคันแรกที่ใช้แบบอเนกประสงค์ขับอยากขับไปนู่นไปนี่มาไหนได้นะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะก็เป็นว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ ทีนี้การชาร์จนะสำหรับเจ้าตัวรถตัวเนี้ยหัวชาร์จเนี่ยรองรับแบบ CCS Type 2 เท่านั้น ไม่มีหัวชาร์จ Thermo นะ เพราะว่าอันเนี้ย Mazda ทำออกมาเพื่อบอกว่าไอ้เจ้าตัวหัวชาร์จ CCS เนี่ยเพื่อรองรับฝั่งตลาดอเมริกาและยุโรปนะฮะ ส่วนชาร์จ Thermo เนี่ยเขาจะฮิตใช้ในฝั่งญี่ปุ่นนะ ฉะนั้นเขาก็ทำให้เห็นว่าเขาจะเน้นตลาดไปทางฝั่งอเมริกาและยุโรปซะมากกว่าที่จะมาทำตลาดในฝั่งเอเชีย ส่วนของการชาร์จเจ้าตัว MX-30 นะครับ ชาร์จแบบเร็วใช้ไฟสูงสุดไม่เกิน 50 กิโลวัตต์ ก็คือชาร์จเนี่ยตั้งแต่แบตเตอรี่เหลือศูนย์นะจนถึงได้ประมาณ 80%เนี่ยใช้ระยะเวลาการชาร์จประมาณ 40 นาทีนะครับ อันนี้แบบชาร์จเร็วเนาะ ส่วนชาร์จแบบ AC นะก็ไม่ต้องพูดถึงก็น่าจะประมาณ 8-10 ชั่วโมงได้นะครับ ชาร์จทิ้งไว้ ก็อยากจะบอกว่ากว่าจะมาเป็น MX-30 นะฮะ Mazda ไม่ได้ทำตัวนี้ออกมาเลยนะเขาก็มีการทำรถยนต์ไฟฟ้าประเดิมออกมาก็คือเอา cx-5 เนี่ยที่เป็น body น้ำมันมาแปลงเป็นไฟฟ้านะฮะแล้วก็ทดลองวิ่งเก็บข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับที่นอร์เวย์นะฮะกว่าที่จะรู้ว่าความผิดพลาดความเสถียรของระบบไฟฟ้าที่ Mazda คิดค้นขึ้นเป็นยังไงนะก็ เอาเป็นว่าสุดท้ายก็ออกมาเป็นเจ้าตัว MX-30 ที่เราได้เห็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้ ทีนี้กลับมาฝั่งเอเชียแล้วก็ประเทศบ้านเราบ้างนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีคำถามว่า เฮ้ย Mazda จะเอาเจ้าตัว MX-30 เนี่ยมาทำตลาดบ้านเราด้วยไหมนะครับ อันนี้ทาง Mazda เองก็มีแผนที่จะมาทำตลาดในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสเปคจากระบบที่เป็นไฟฟ้านะไปเป็นระบบอื่น เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ฝั่งเอเชียนะครับ เพราะคนเอเชียซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยก็อยากจะได้รถที่มันตอบโจทย์การใช้งานที่มันหลากหลายเนาะ ฉะนั้นวิ่งได้แค่ 200 กิโลเมตรเนี่ยเป็นอารมณ์แบบ SUV ย่อส่วน City Car เนี่ยก็น่าจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แถมถ้าขายก็ขายได้เฉพาะคนกลุ่มน้อยๆเนาะ ฉะนั้นก็เลยมองว่าก็คงเอาจะเป็นขุมพลังอื่นเข้ามา ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับถ้าเทียบว่าตอนนี้รถในบ้านเราที่ใกล้เคียง MX-30 ก็จะมีเจ้าตัว CX-30 เนาะ เจ้าตัว CX-30 ก็เป็น B-SUV เช่นกันนะครับ แต่เจ้าตัว MX-30 เนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่ามันจะสูงกว่า CX-30 นะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยจะเปิดแบบตู้กับข้าวนะฮะ ราคาขายที่ญี่ปุ่นถ้าเทียบกันอ่ะ MX-30 เนี่ยจะแพงกว่าแค่ 10,000 เยนเท่านั้น แต่จะมีให้เลือกระหว่างขับ 2 กับขับ 4 นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าขับ 4 จะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 4-5 หมื่นที่ญี่ปุ่นเนาะ แต่เมืองไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูราคาที่เป็น Official ดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ย Mazda เนี่ยมีแผนที่จะขาย MX-30 เนี่ยในปี 2021 นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะถูกผลิตที่โรงงานมาเลเซียครับ คือจะเป็นโรงงานที่ผลิต cx-5 แล้วก็ cx-8 ที่มาส่งขายบ้านเราอยู่ณปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้นะเรื่องของกำแพงภาษีอย่างที่บอกนะอินโดนีเซียมาเลเซียหรือประเทศในฝั่งอาเซียนเนี่ยมันมีเรื่องสิทธิพิเศษนะฮะ AFTA นะก็คือภาษีนำเข้า 0% นะถ้าผลิตรถส่งขายกันนะครับ ฉะนั้นผลิตประเทศไหนก็ความได้เปรียบเรื่องราคาน่าจะไม่ต่างกันนะครับ ก็เลยเอาเจ้าตัว MX-30 เนี่ยไปผลิตมาเลแล้วก็ขายบ้านเราอีกเช่นกัน ส่วนทีนี้กลับมาดูเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ เจ้าตัวนี้เครื่องขุมพลังเนี่ยจะเป็นไฮบริดมีรหัสว่า E Skyactiv G นะฮะ อันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ได้ยินมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเอาเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv 2.0 ลิตร 4 สูบเนี่ยมาบวกกับระบบไฟฟ้ามอเตอร์นะครับที่มีขนาด 69 แรงม้าให้แรงบิดนะสูงสุด 49 นิวตันเมตรนะฮะช่วยในการขับเคลื่อนเป็นไฮบริดเนาะก็อันนี้ต้องมาลองดูกันว่าเป็นยังไงราคาความประหยัดการกินน้ำมันเนี่ยจะสู้ของค่ายอื่นได้ไหมนะครับ ถ้าพูดก็พูดเดี๋ยว Mazda เองเนี่ยเขาก็เก่งเรื่องของการสร้างเครื่องยนต์ที่มีชื่อนะฮะอย่างเครื่องยนต์เทคโนโลยี Skyactiv ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องยนต์โรตารี่นะฮะที่เอามาใช้ในพวก RX-7 RX-8 นะฮะซึ่งถ้ามองเรื่องของเทรนด์ในอนาคตว่าวันนี้รถยนต์ที่ผลิตออกมาเนี่ยคนเขาใส่ใจเรื่องของปริมาณก๊าซที่ปล่อยออกมา ฉะนั้นถ้าเขาจะไปทางเริ่มไปทางไฮบริดหรือไปทางไฟฟ้าเนี่ยถ้าไฮบริดเนี่ยผมว่าในอนาคตอาจจะได้เห็นนะก็รอลุ้นว่า Mazda เนี่ยจะทำ Plug-in Hybrid ออกมาหรือเปล่านะครับแล้วจะเอามา co กับเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์อย่าง Rotary Plug-in Hybrid อันนี้ก็น่าสนใจ ถ้าทำออกมานี่คือบอกเลยว่าโคตรเด่นนะฮะ น่าจะแบบเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda มากๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองลุ้นกันดูว่าในอนาคต Mazda จะผลักดันไปทางไฮบริดหรือไปทางไฟฟ้ามากขึ้น ก็สรุปนะสำหรับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Mazda MX-30 นะ คิดว่าหลายๆ คนก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะ มันอาจจะขายได้บางพื้นที่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของ Mazda ที่แหย่ขาเริ่มมาทำรถไฟฟ้านะในเทรนด์ที่คนให้ความสนใจนะครับ เพราะในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่า fuel cell ไฮโดรเจนหรือไฟฟ้าอันไหนมันจะบูมกว่ากัน แต่ตอนนี้ไฟฟ้ามันบูมเนาะเขาก็ต้องแหย่ขามาทั้งๆที่ Mazda มีแผนจะเริ่มไฟฟ้าจริงๆปี 2030 เนาะแต่ก็ไม่รอช้านะเริ่มแหย่ขานะอันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ถูกต้องนะได้เริ่มก่อนนะถึงว่าจะเริ่มได้ช้า แต่อย่างน้อยก็เริ่มนะเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเขาไม่จับจองพื้นที่นี้เอาไว้ในเรื่องของตลาดรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีค่ายรถยนต์ใหม่ๆนะโดยเฉพาะทางฝั่งจีนนะที่เขาสนับสนุนเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าสตาร์ทอัพแบรนด์ใหม่ๆก็เติบโตขึ้นมา แล้วก็เกิดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดนะฮะฉะนั้นอาจจะดันพวกค่ายเก่าๆเป็นไปได้นะครับที่จะตกกระป๋องลงไป ก็ใครคิดเห็นว่ายังไงนะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะและที่สำคัญวันนี้ผมมีช่องทาง TikTok แล้วนะชื่อ Welldone Guarantee ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้เจอเรื่องไหนน่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปหน้านะครับ